ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่ง นี่ครับ โอ้ ของแท้ของแท้
เดินหน้าเข้าไปกับข้าที่เขา
มา ตะแรกตะแรกมาเสี่ยเอกมามารถหล่อ กันชนกันชนน่ะเตรียมตัวรถกันชนน่ะนะ เตรียมตัวเลยกันชนน่ะ สุดเสียงสุดเสียง สุดเสียง พอพอ เสียวเสียว โอ้ มันต้องมันต้องมันต้องเทครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ยำทาง นะ พระเจ้าจะเทใส่เนี่ย พูดนะ โอ้ มามาเดินนายย้ำไหมวะเนี่ยหัวหน้าได้แล้ว โอ้ทอดลั่นๆเลยครับ โอ้ สุดยอด ดูดูดูคันนี้ เสียเขียวก็ โอ้ครับเมื่อกี้ก็โอ้โหทรหดกันมากครับไม่ได้ถ่ายเลย ต้องรีบช่วยกันครับเพราะว่ารถติด ทั้งสองคันคันเสี่ยเอกก็ติด คัน เสี่ยเขียวก็ติดเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่อุปสรรคของทีมงานเรา ทีมงานเรามันต้องผ่านไปกันไปได้ด้วยดี <laughs> เสี่ยเขียวเสี่ยเขียวขอขับแมคโครครับวันนี้ ให้ คุณพ่อ <laughs> ท่านพ่อขับรถหกล้อ <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นฟูโซ่ สี่ เอ็ม ห้าสิบ เป็นเครื่อง สี่ เอ็ม ห้าสิบ ครับสี่สูบความมันเร็ว โอ้ รถหล่อตัวแรง แรงมากครับ นายเอกเด็กบ้านนอก สุดจัดสุดจัด สวยมากเลยรถเส หน้าเลดแถม สไตล์ไฟเนี่ย เขาเรียกอะไรไฟลาวนะ ไฟวิบวับ หรือเรียกสั้นๆวัยรุ่นห้าหมื่น โอ้จัดเต็ม เด็กโดนจัดเต็ม ไปเพื่อนเพื่อนเลิฟจัดเต็มจัด โอ้สองเลยเว้ย สวยมากครับรถเสกแต่งสไตล์ คนทุนน้อยแต่ค่อยๆแต่งแต่ก็หมดเยอะนะรถเสกเองเนี่ย แต่ง เดเซลเดอร์หัวหน้าเขียวเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูแมคโครสีเขียวเร็วมากเลยคันนี้มาที ไฟฟ้าครบครับ สวิงออกบ้างไม่ออกบ้างปลั๊กมันหลวมเขาบอก ไฟสวิง เมื่อเช้านี่เห็นออกอยู่ โอ้ เสียงท่อขึ้นเสียบดากแท้ ไปแล้ว เด็กสุดหล่อ รถก็รอคนก็รอ เสียเขียวนี่ก็รอเหมือนกัน <laughs> จะหน่อยใจได้หัวหน้าเอ้ย สรุปแล้วเป็นเพื่อนกันทั้งหมดครับ ผมก็เป็นเพื่อนกันกับเสียเขียวเสียเอกก็รุ่นเดียวกันกับผมครับ รุ่นเดียวกันหมด ความบันเทิงบันเจิดครับ แอบรอแอบรอ ทั้งสองคนนี้โสดหมดนะครับทั้งเสียเขียวเสียเอกสาวใดสนใจมาโหลดเสียเสียเขียวนี่ก็ มีรถพุ่นละนั่นคันนั้นก็แม่นของเพิ่นน่ะนะจะเลิกกับแม่นแมคโครนี่ก็แม่น นี่ยินว่าสิไป ซื้อร้อยสี่สิบมาซั่น อีกคันหนึ่งอยู่ ว่าสั่นก็สองร้อยเพิ่นว่า สาวบ้านใดมักก็มาโหลด มาหาเสียเอกไอ้เสียเขียวนี่กับเสียเอกนี่ แม่เฒ่าใจดีหมดทุกคน ทั้งสองคนเลยทั้งเสียเขียวกับเสียเอกครับ
เฮ็ดให้มันเที่ยงๆกันมาเลยใหญ่เดี๋ยวเอารถเอามาเกียรติได้ละ
ครับผมวุ่นบอกคนขับไม่โค้งเลยครับว่า มานะ
เอารถเขามาเกียร์ เสียเงินอีกว่านี่วะ
เดี๋ยวบอกเขาทำมาโค้ให้ครับ พอแล้ว พอแล้วมานี่ อย่า จะหันไปคนนี้ไปใส่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอย่าขวางหน้าเพิ่นว่าหลอกให้มันงามๆเนี่ยอย่าเอารถไถลงไปปราบเพิ่นว่า
มันนั่นมันนั่นงวดก่อนพอเดี๋ยวรถมาเจียอย่างมันเสียเงินต่ออีกแล้ว มันคนละคันกันมันคนละคัน เพราะว่าเฮ็ดให้พ่อที่ที่เพียงกันขับรถแม่ผมหรอก มันอันอันนี้มันคนละคัน ครับ มันคนละซื้อ วันนั้นสุดท้ายเพราะว่าเอา
มาปะเราไปขวางทางให้เจ้าเขาละ สีเขียวสีเขียว อันนี้ก็เครื่องเทอร์โบร้อยห้าสิบ รถสีเขียวเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับก็ เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันนะ ก็ช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้นี่ผมหาค่านมลูกวันนั้นได้ได้กับหาค่าเทอมลูกวันนั้นได้ได้ ก็เลยบ่มีเวลาถ่าย <laughs> ถ้าคนดูเยอะๆเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เยอะๆพอได้ค่านมลูกกับค่าเทอมลูกนะ โอเคครับ